สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีวัยรุ่น Roblox All Star ทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่ม ตู้ Stardust นะครับ dust มีทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบ dust นะครับผมเดี๋ยว เริ่มสุ่มกันเลยนะครับว่า ผมจะได้เอ่อตัวใหม่หรือเปล่านะ ตัวใหม่นี่มี กัดกับเอ่อกิลกาเมสนะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะ เพราะว่า เปิดมาก็สุ่มเลยแหละ ไม่ต้องทำอะไรหรอก คือ คือเดี๋ยวมันนานไง มันก็สุ่มหลายรอบอยู่ไงทุกคน โอเคครับ แล้วตัวนี้มันแบบ มันก็สุ่มนานอ่ะ มันมีแบบ mission อ่ะทุกคน เออ ก็นั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ็ดร้อยกว่า gem ของผมเนี่ย มันจะได้ไหม ว่ามันจะได้ตัวใหม่ไหมนั่นแหละ ซึ่ง โค้ด ใหม่มันก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ อย่าลืมไปใส่กันนะครับ ต้อง ต้องเล่นเกมเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นมั้ง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนั้นครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มต่อรัวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่า ทรงนี้น่าจะมายาก เพราะว่าก็สุ่มกดไปหลายรอบแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะออกยากอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรอดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ โอเคครับผม จัดไปครับ ก็มี เอ้ย มีกิลกาเมสแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย เกือบลืม ตัวไอ้เนี่ย จาก เอ่อ จาก Hunter เออ ทุกคน Hunter เอ็กซ์ Hunter เป็นคูราปิก้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะไอตัวหัวเหลือง คือแบบมีโซ่อะเออ โซ่ที่มืออะโคตรหล่อ หล่อจัดที่มันตาแดงๆหน่อยอะใช่แล้ว โอเคครับ ก็สุ่มต่อไปเลยครับ ยาวๆ ก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย โอเคครับ ก็สุ่มต่อเลยแล้วกันนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้สุ่มการแบบ อย่างอันหนักหน่วงแบบสุ่มแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆเลยแบบเรื่อยๆไม่รีเซิร์ฟไม่รีอะไรทั้งนั้นอ่ะเฮ้ย นี่ไงมาพอดีไม่รู้ตัวอะไรดูไม่ทัน แต่เป็นสีแดงโอเค ในที่สุดผมก็ได้เป็นกิลกาเมสนะครับทุกคนเป็นร่างกิลกาเมสร่าง banner Stardust นะครับผม นี่เลยเป็นร่างนี้ก็หล่อ กูจะดีใจไหมเนี่ยทุกคนโอ้โหผมควรดีใจดีไหมเนี่ยเพราะว่า <laughs> หมดโคตรเยอะเลย หมดไปครึ่ง มันสี่ร้อยเพชรสี่ร้อย dust อะ ก็เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ย ตัวในตู้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับทุกคน คือมีคูราปิก้าด้วย ก็กัด โอเคครับทุกคนก็ ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็หมดไม่เยอะเท่าไหร่นะสำหรับผม คือหมดเยอะสำหรับผมนี่ก็คือหมดเลยนะ อันนี้คือประมาณเกือบครึ่งๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูของที่ใช้ในการอีโวกันนะครับ นี่ จะมีตัว ตัวแบนเนอร์แล้วก็จะมีตัวกิลกาเมสตัวเก่านะครับร่าง น่าจะร่างหกดาวแล้วก็ มีไอตัวเขียวห้าตัวแล้วก็ น่าจะเป็นดาบนะครับสิบเจ็ดดาบหรือหอกนั่นแหละครับ สิบ สิบเอ็ดอันเออนั่นแหละ สิบเอ็ดอันก็น่าน่าจะต้องมาลง raid นะ raid ใหม่ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ไอ ดี กากไว้เทพของผมนะ โอ้โหบอกเลยโคตรสวยตัวก็ไม่ค่อยมีอีก สุดยอดจริงๆไม่รู้ว่าผมจะได้อีโววันไหนอะครับแต่ว่า คลิปนี้น่าจะได้ลงวันวันอังคารวันพุธประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว ลงคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมมาลงรีวิวให้ดูต่อนะครับผม โอเคครับก็ ตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่น่าจะอีโวทันเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยเดี๋ยวได้อีโววันไหนเดี๋ยวมาลงคลิปอีกทีนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่เข้ามาดู ครับยังไงก็ฝากไลค์ผมด้วยนะครับช่วงนี้ไลค์อยู่ประจำครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา ว่าทุกคนสุ่มไปทั้งหมดกี่ Stardust นะครับผม โอเคครับ